สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าเจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้จะพามาเข้าครัวเหมือนเดิมจ้ะทุกคน จะไปดูเนาะทำอะไร นี่จ้า จะต้มยำกระดูกไก่จ้ะนี่ให้ดูใกล้ๆกระดูกไก่ เป็นอย่างนี้ นี่มันเป็นแพ็คป้าเพนซื้อมา เอาแต่กระดูกมันกระดูกสันมัน อย่างนี้ชอบกินนี่ยกให้ดูมันก็จะมีเนื้อเยอะแยะเอามาแทะกินทุกคน แต่ถ้าทำเราเอาไปทอดนะทอด ทอดเอ่อ มันน่ะสับเป็นท่อนๆเล็กๆแล้วก็ทำคลุกกับพริกแกงทอดใส่ใบมะกรูดเออหั่นไว้ฝอยอ่ะเหมือนทอดมันน่ะทุกคน จะอร่อยเพราะแทะเนื้อแทะหนังมันด้วย หนังมันก็เยอะแยะเลยเนี่ย เออแต่ป้าเพนวันนี้จะทำต้มยำไม่อยากทอด จะได้ซดน้ำร้อนจ้ะทุกคนนี่เครื่องมันก็จะมีนี่ทุกคนเหมือนทุกคนเห็นเนี่ย ข่าแช่แข็ง แล้วก็จะใส่ไอ้นี่หน่อยนึงหัวกระชาย ไปเจอมาสองสามท่อนตะไคร้ไปตัดมาสองต้นเล็กๆกระเทียม หัวหอม ใบมะกรูดพริกแช่แข็งจ้ะทุกคน ตอนนี้ไม่มีพริกสดกินแล้วมีแต่ของแช่แข็งข่านี่ก็แช่แข็งนี่ก็แช่แข็ง แล้วก็มีเนี่ย มะเขือเทศนิดหน่อยก็จะใส่ทั้ง มะขามเปียกแล้วก็จะบีบมะนาวหน่อยแล้ว ตามด้วยเสร็จแล้วก็จะตามด้วยต้นหอมจ้ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ ไปชมกันเดี๋ยวเดี๋ยวตัดก่อน เดี๋ยวไอ้นี่ ต้อง ต้องสับครึ่งก่อนท่อนมันใหญ่ทุกคน เอาไปสับก่อนเนาะกระดูกไก่ต้มยำกระดูกไก่จ้าวันนี้ โอ้โห ตะไคร้ นี่ หั่นแล้วหั่นเรียบร้อยข่า ใส่ไปเลย ข่ากระชายใบมะกรูด พริกเอาไว้ที่หลัง มะเขือเทศนี่ หัวหนึ่ง พริกไว้ใส่ที่หลังบุบๆ น้ำมะขามเปียก นี่จะพี่น้องเดือดแล้วเครื่องมัน ใส่ไก่เลยจ้ะ ฟันฟันฟัน ใส่ไก่ลงไปเลย กระดูกไก่ นี่ รอแป๊บ นี่ ป้าเพนก็จะใส่เครื่องเลยนี่น้ำมะขามเปียกลงไปหน่อยเปรี้ยวๆอร่อยซดน้ำ ใส่ไปเลยแล้วก็น้ำปลา น้ำปลานะจ๊ะทุกคน นี่ นี่น้ำปลา ใส่น้ำปลาไปแล้วก็จะใส่รสดีนี่ แล้วก็ใส่ผงชูรสหน่อยนึง สักครึ่งช้อน ช้อนชาน้อยนึงนี่ นี่ก็รอ รอแป๊บ รอชิม ให้ไก่สุกอีกหน่อยก่อน ได้แล้วทุกคนต้มยำกระดูกไก่อ่อน ซดน้ำร้อนๆแซ่บๆเลยจ้ะ รอแป๊บนึง นี่จ้ะทุกคน กลับหัว ต้มยำกุ้ง ต้มยำก้อนนี่ใส่สักครึ่งก้อน นี่จ้ะป้าเพนใส่แค่ครึ่งก้อน นี่ใส่ลงไปเลยจะได้แซ่บๆ นี่จ้ะพี่น้องใส่พริกลงไปเลย ใส่ ใส่ต้นหอมหน่อยให้หอมหอม พี่น้องจ๋า นี่ อยู่ตรงนู้นมันอยู่ใต้ฟัน ใต้ลม นี่น่ากินไหมทุกคน ใส่ก้อนคนอไป งามเลยสี สุกแล้วทุกคนเดี๋ยวชิมก่อน ชิมในหม้อเลยนะทุกคน ลองชิมก่อนนะ เพราะตักออกหนเดียว อืม อร่อยแล้วทุกคน ไม่ต้องใส่มะนาวแล้ว <laughs> ใส่แต่แค่มะขามเปียกพอนี่ เติมอีกนิดหนึ่งเปรี้ยวๆจะอร่อย เหลือตั้งเยอะนะขยี้น้ำมะขามเปียกเยอะเกิน อืมอร่อยซดน้ำร้อนๆทุกคน เชิญทุกคนมากินได้นะคะ ต้มยำกระดูกไก่อ่อนวันนี้จ้ะ กระดูกไก่เล็กอะทุกคนอยู่ในแพ็คซื้อมาจากลีเดิลแพ็คใหญ่ ก็สามออยกว่าๆเองได้ตั้งหม้อหนึ่งทุกคนเราก็มาปรุงเครื่องให้อร่อยเอาเดี๋ยวใส่ถ้วยเนาะทุกคนเนาะนี่ตักใส่ถ้วยเลยป้าเพนก็จะกินถ้วยที่ตักนี่แหละจ้ะนี่น่ากินไหมทุกคนเราตักโชว์เฉยๆทุกคนป้าเพนกินไม่หมดหรอกเยอะเกิน นี่สวยๆเลย นี่จ้ะพี่น้องจ๋าตักใส่ถ้วยเรียบร้อยเลยน่ากินไหมต้มยำกระดูกไก่แต่ใส่คนอร์ของต้มยำกุ้ง นี่ก็รสชาติรวมกันก็จะอร่อยจ้ะทุกคน เชิญทุกคนมากินได้นะคะ กับป้าเพนแซ่บๆจ้ะนี่อร่อยอร่อยจ้ะทุกทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกลางให้ป้าเพนด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า Thank you very much my friend everybody See you next time bye bye สวัสดีจ้า อร่อยอร่อย.